สวัสดีงามๆอีกแล้วดึกๆเดินๆสองทุ่มยี่สิบห้านาที มาอีกแล้วพี่น้องครับฝน โอ้ พี่น้องไหม จักน้อยบ่พี่น้อง พอกินข้าวแซ่บเนาะ ยามนอน อ่ะตำจอบ อืม ป๊อก นั่น คักคักอีหลี จวด ปลานิล แม่ไข่พร้อมไปดูบุ หนักอึ้งตึงเลย อืม พร้อมด้วยนะพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่า นี่ครับ โอ้ กินข้าวเหนียวอุ่นใจ ทั้งคืนกันเลย โอ้ ใส่มือยุบเลยพี่น้องครับ สอดคือสิบ่ทันกินดอก บ่แม่นหยังดอก ย่านก้าง อืมฝากฝากเนี่ยอืม วันเสาร์อาทิตย์ ฝากได้ โอ้ นี่ครับ อ้าว อืม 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 ลืมบอกพี่น้อง แซ่บ นี่ เพื่อพี่เพื่อน้องได้บ่เนี่ย แซ่บแล้ว นี่ครับ โอ้ อืม หน่อไม้สด ลวก อืม อีพ่ออีแม่ข่อยเด้ <laughs> โอ้มันคักเลยพี่น้อง ลวกหน่อไม้เนาะ กับแจ่วโขกแซ่บๆ คำข้าวเหนียวห่อนๆใหม่ๆโอ้ กินน้ำทงน้ำทาพี่น้องครับ ข้าวก่อนนั่นเนาะ แจ่วดิดิพี่น้องครับ อืม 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 นี่ อืม ว่าแล้วตัวพี่น้อง ผมสิมัน มันหยังเท่านั้นล่ะ ป๊าด พี่น้อง มันแล้วมันแล้ว เบ้า พี่น้องครับมาดีๆนี่ เอากระเสียนไข่ปลานิ่นครับพี่น้องครับนี่ โอ้ เนี่ย ปาดโทปาดโท โอ้ มึงตะกล่อง อืม โอ้จริงไข่เต็ม โอ้ อืม เอาวางไว้แล้วก่อน อืม อืม ช่ำๆหอมๆไข่ปลานิลดี ของแท้ โอ้ อืม ระวังกลางเด้อพี่น้องเอา <laughs> บอกเจ้าของมา บอกพี่น้องจังไงพี่น้องเป็นผู้นั่งเบิ่ง <laughs> โอ้ จังสี่แหละครับบ่าวมัสพาเพลินนะครับ ผมก็สิเปลี่ยนชื่อช่องหลายเที่ยแล้วพี่น้องครับ ย่านบ่พาเพลิน อืม เบิ่งพี่น้อง แซ่บๆ อืม อืมว่างมือละ เมนูนาพี่น้องครับ คลิปใหญ่ๆ คลิปนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันละพี่น้อง คุณภาพต่ำหรือสูงก็อุตส่าห์เบิ่งเด้อ อืม อืม โปรแกรมท่องเลย คลิปต่อไปครับผม เป็นต้มเปื่อยปากน้ำ ฝากกดติดตาม ไว้พี่น้อง อืม แกกระเทียมซื้อก็ตกใจ ว่าให้คนเอ้ย อืม อืม ข้าง เห็นว่ากินชั่วก็ได้กินกลางนั่นมมแนวเลยพี่น้อง อยู่โรงพยาบาลอ่อน อยู่ข้างโรงพยาบาลเลยที่พี่น้องหมอผมจัดคลิปเนี่ย อืม อืม โรงพยาบาลใหญ่ข้างเดอะมอลล์ เอียงก็นนทเวชโอ้โรงพยาบาลใหญ่ อืม <coughs> ไข่ปลาเนียนดีๆพี่น้องครับ อืม มันมัน ไข่เขามาแล้วพี่น้อง เดือนพฤศจิกาก็ ปลามันแล้ว อีกคำเดียวพี่น้องครับผม บ่เบิดดอกบ่เล่มพร้อม อืม อืมสองคำซะ อืม มีแก้วก่อน โอ้ยแก้วแซ่บ แก้วใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ สูตร อืม ตำใส่น้ำปลาบ่ใส่ปลาแดก อืม อืม เลยมองพิงดีเลย กระเทียมกรีบพี่น้อง อืม โอ้ ยินดัง แสบคอ ฉุนดีพี่น้องครับกระเทียม เอ คำสุดท้ายเลยพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน ขอรับชมคลิป ขอให้เปิดเพลินนะครับเด้อ ระบบเสียงรอบทิศทางนะครับระบบใหม่นี้จิเจ้า คนขับกะนิจิเจ้า อืม สวัสดีครับ บริหารกลางครับเสียเวลา บ่มีผู้ใดเอ่อ กินโชว์ใส่หรอกหนึ่งป่า มีมัดผู้เดียวนี่แหละ ครับ